บัวแตกอย่าทิ้ง บัวรั่วอย่าทิ้งง่ายนิดเดียว สวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับผม วันนี้มาแชร์ครับเทคนิคดีๆนะครับ บัวรั่วนะครับ บัวเราใช้รดน้ำผักและมันรั่วอย่าทิ้งครับแก้ง่ายนิดเดียวครับผม เรามีโฟมที่เหลือใช้นะครับ เศษฝาโฟมอะไรก็ได้ถ้าเป็นโฟมครับภาชนะเป็นแค่เป็นโฟมอย่างเดียว มาละลายกับน้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 หรือแก๊สโซฮอล์ 91 หรือ 95 อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ มาละลายครับ ใส่โฟมลงไปแล้วก็เทน้ำมันลงไปครับ เขาจะเป็นกาวให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับทุกคนนี่ฮะ ทำแบบนี้นะครับ มันก็จะละลายเราก็คนให้มันหนืดหนืดคนให้มันเหนียวเหนียวนะ แล้วเราก็นำ สิ่งนี้นะฮะ ไป ทาที่รอยรั่วบริเวณบัวของเรานะฮะ ทั้งซ้ายและฝาและด้านนอก ถ้าทาด้านในได้ก็ทา ทาด้านนอกได้ก็ทาครับ มันจะช่วยให้บัวของเรา ใช้ได้อีกจนฝาพลาสติกมันจะกรอบพังไปด้วยกันนะครับ แต่วิธีการเก็บรักษาบัวนะครับ ถ้าเป็นบัวพลาสติกนะอยากให้ทนนานนะครับ อย่าตั้ง เวลาใช้เสร็จแล้วอย่าตั้งตากแดดครับทุกคน มันจะไม่เปื่อย มันจะไม่กรอบ มันจะไม่แตกวันนี้ฮะ เราก็นำนี่ครับ หลังจากที่เราทำ โฟมละลายกับมันแล้วมันก็จะเหนียวหนืดแบบนี้เราก็มาปะที่แผลครับ เราก็ไม่ใช่ช่างฝีมือนะครับ มันอาจจะไม่สวยงามแล้วครับทุกคน แต่เราก็สามารถที่จะทำให้มัน น้ำไม่รั่วได้ เราก็ยังใช้ได้อีก ระยะเวลาหนึ่งใช่ปะเนี่ยประมาณนี้เราเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ เราเชื่อมทั้งด้านนอกด้านในครับทุกคน นี่ฮะ บัวเนี่ยครับ อย่าตั้งตากแดดนี่สภาพที่ทำเสร็จแล้วก็จะไม่สวยนะทุกคน เพราะเราไม่ใช่ช่างนะ เรามาแชร์การทำใช้เองเดี๋ยวเราไปตักน้ำกันทุกคนนี่ไม่รั่วเลย นี่น้ำไม่รั่วออกเลยไหมง่ายนิดเดียว ลองไปทำดูนะทุกคน มี บัวหรือบัวรั่วบัวอะไรก็มาทำอันนี้ครับใช้ในงานเพราะเรา ใช้งานในข้างๆบ้านเราก็รดน้ำง่ายนิดเดียวครับ วิธีเก็บรักษามันก็อย่าไปตากแดดครับ ถ้าเกิดตากแดดก็สมควรมีน้ำด้วย มันจะช่วย ย่นระยะเวลาครับทุกคน